พระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์ให้อยู่คนเดียวแต่สร้างเราให้อยู่เป็นสังคมและเป็นชุมชนฮาเลลูยา ถ่านหลายๆก้อนเมื่ออยู่ในเตามันจะมีพลังฉันใด คนที่อยู่ในคริสตจักรร่วมกันจะมีพลังก็ฉันนั้น ใครก็ตามเดินอยู่ในระบอบและหลักการของพระเจ้าพระเจ้าลงมาสนับสนุนเขาทันที ความเชื่อทำให้ท่านหายโรคความเชื่อทำให้ท่านได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ความพ่ายแพ้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการยอมแพ้
ทั้งหมดนี้ กำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ ค่ายความหวังฟื้นฟู สองพันสิบสี่ คริสตจักรที่มีจิตอาณาจักร ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวันที่ ห้าถึงแปด ธันวาคม สองพันสิบสี่ อยากให้ชีวิตฟื้นฟูยิ่งใหญ่ต้องไปค่ายความหวังฟื้นฟู สองพันสิบสี่